สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พ่อแม่พี่น้องจ้าลาบเนี่ยก้อยเนี่ยจ้า แซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า หอมจ้านะตอนที่กินกะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้จ้าพี่น้องจ้า ฝากกดแชร์กันเลยด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าแม่เจี๊ยบจ้ามาจ้าแซ่บๆน้ำกัน
มาจ้า
แบบเนาะ
เสียงดังจังน้อยเลยจ้ะพี่น้อง คนเฮ็ดเฮียนมาทันเดียวอีกจ้ะ
แซ่บจ้า มาลาของแม่ด้วยแม่
จ้ะ
กินข้าวแล้วแม่ปะ
มาครับ
กินแล้วปะ
ครับ
จ้ะ อืมไม่จุ่มมาแม่
จ้ะ เอาแล้ว จ้ะจ้ะ
หอม หอมใบจุ่มจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้องตัวเนี้ยก็ได้
แซ่บดีจ้ะ ตัวนี้จ้ะ โรงเรียนปิดเทอมแล้วบ่ลูก
ครับผม
ไปเที่ยวใจ
น้องเบาเนี่ย
จ้าแซ่บ
หอมหอมมากจ้ะ
จ้าแม่ เป็นเฮ็ดเฮียนอยู่กลางๆอยู่นะจ้า เริ่มแล้วละ
มันคม
เนาะ ผมกำลัง จานหน่อยเนาะ ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงจ้ะ ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงข้าวแลงจ้ะ เยี่ยมเลยแม่ อ่ะ โอ้เสียงดังพี่น้องเลย ไปกินแซ่บด้วยว่าเสียงดัง กินบ้างที่เลยจ้ะ เสียงดังดีนะ
จ้ะ
กินฮอตบานนอกเด้ กินเป็นทุ่งไทยทำงานแล้วพี่น้อง
เนี่ยแต่รถเนาะ เสียงดังเลยอรรถรสนะ
กินข้าวมื้อละคาบหนึ่งก็อ้วนพี่น้องจ้า เช้าแล้วแลงกินแลงแล้วเช้า หอมเลยพี่น้อง นี่เห็นตอนน้อยๆเนาะ โอ้ยหอมา เล่นไปสั่นน่ะเล่นเบิ่งฮอ โบกมือใส่พร้อมเด้
ธรรมดาเลยจ้ะอยู่บ้านนอกของจัวสิผ่านมาแต่ละคันเนาะจ้ะ จัวสิเห็น ครับแม่ เป็นเหมือนจ้ะ เป็นเหมือนจ้ะ อืม เกือบหมดจานจ้ะมึง
ฝากช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบแม่เดือแม่ด้วยจ้าพี่น้องจ้า เป่าแน่ลิ้นกับพันกันเลยเนาะพี่น้องเป่าสารๆนะจ้าเนาะ ฝากกดติดตามช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าพี่น้องจ้าฝากกดแชร์เป็นกำลังใจ ให้พี่ๆน้องๆได้เห็นน้ำแน่ได้จ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่เพ็ญแม่จับกะเอาไว้สมีนะจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ